สวัสดีวันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮีย ทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ ทีเด็ดตัวเดียวคัดเน้นๆวันนี้ไปกันที่ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ ไปที่คู่สุดท้ายเลยนะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่ง แอสตันวิลล่าครับ จะเปิดบ้านที่วิลล่าพาร์ค ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปดูความพร้อม สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้ของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ แอสตันวิลล่าวันนี้จะได้ ประเดิมนักเตะใหม่นะครับ อย่างลูก้าดีนนะ ลงเล่นทางแบ็กซ้ายนะครับ แผงหลังก็มีพวกไทรอนมิง นะครับ มีคอนซ่านะครับ แล้วก็แมตติแคสนะ ผู้รักษาประตูก็เป็น เอมิเลียโนมาติเนสนะครับ แดนกลางมี ดักดัสลุยนะครับนะ แล้วก็มี จาคอบแรมซี่นะ แดนหน้ามี เอมิเลียโนบัวเดอินนะครับ แดนนี่อิง แล้วก็โอลิวัสกินนะครับ ส่วนแมนยู ของ กุนซือ รับรังนิกนะครับ วันนี้ก็ จะมีการปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ลุคชอนี่ติดโทษแบนนะครับ รวมไปถึงสกอตแม็กโทมิเน่นะครับ วันนี้แดนกลางก็จะนำทัพมาโดยบูโน่เฟอร์นันเดสนะ แล้วก็มีเนมายามาติดนะครับ เฟร็ด แล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์แบกนะ ส่วนแดนหน้า วันนี้ใช้หน้าคู่นะครับ ใช้เอดิสันคาวานี่กับคริสเตียโนโรนัลโดครับ แผงหลังก็มีอารอนวันบิสก้านะครับ อเล็กเตเลสนะ แม็กควาย แล้วก็วาลานนะ ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเคอาร์นะครับ ไปดู Head to Head เวลาเจอกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็เจอกันมาล่าสุด ใน เอฟ เอ คัพ แมนยูเฉือนเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะ ก่อนหน้านั้นก็เจอกันในลีกนะ เป็นทางด้านแอสตันวิลล่านี่ก็เฉือนชนะได้ หนึ่งศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนฤดูกาลที่แล้ว สอง นัดเนี่ยเป็นทางด้านแมนยูนะครับ เอาชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับ ชนะในบ้าน สองหนึ่ง แล้วบุกไปชนะแอสตันวิลล่า สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูผลงานของแอสตันวิลล่าครับ ห้า นัดหลังสุดชนะได้เพียงนัดเดียวนะ คือการบุกไปเอาชนะนอริชซิตี้ ส่วน สี่ นัด ที่เหลือนี่แพ้รวดเลยนะครับ แพ้แมนยู แพ้เบรนท์ฟอร์ด แพ้เชลซี แพ้ลิเวอร์พูล แต่ก็ไม่เสียหายนะครับ แพ้ทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ แพ้ลิเวอร์พูล เชลซี แมนยูนะครับก็ต้องบอกว่าแพ้ได้นะ ส่วนทางด้านแมนยูครับห้านัดหลังสุดชนะไปสามนัดนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแพ้วูฟแฮมตันคาบ้านนะสามนัดที่ชนะก็มีชนะแอสตันวิลล่าชนะเบอร์ลี่ชนะนอริชนะครับแล้วก็มีเสมอนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง นะครับในเกมเยือน มาดูตาราง อัตราการชนะราคาต่อรองนะครับแอสตันวิลล่าปีนี้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แมนยู สี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ผลงานในบ้านนะครับ ชนะราคาต่อรองนะแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ ห้าสิบห้าจุดห้าหก ส่วนแมนยูผลงานนอกบ้านนะชนะราคาต่อรองอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูตารางคะแนนครับแมนยูอยู่อันดับที่เจ็ด ลงเล่นไปสิบเก้านัดชนะเก้าเสมอสี่แพ้หก ยิงไปสามสิบประตูเสียไปยี่สิบเจ็ดประตูนะครับมีสามสิบเอ็ดคะแนนส่วนแอสตันวิลล่า อยู่ที่สิบสี่นะครับสิบเก้านัดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สิบเอ็ด ยิงไปยี่สิบห้าประตูเสียไปสามสิบประตูนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้รูปเกมสูสีนะเรทราคานี่เปิดมาที่เสมอไหนเสมอกันครับเลือกเชียร์ฝั่งไหนก็ได้ วันนี้ เฮียมั่นใจครับว่าสตีเฟนเจอราร์ดนะครับทำการบ้านมาแล้วนัดที่แล้วที่เจอกันในรายการ เอฟ เอ ครับที่แพ้ หนึ่งศูนย์ แอสตันวิลล่าเล่นดีกว่านะครับถึงจะบุกไปเยือนนะแต่วันนี้ ถึงเวลาครับแก้แค้นนะครับทันควันเลยนะวันนี้เชื่อว่าแอสตันวิลล่าเล่นในบ้านจะไม่แพ้ครับนะเผลอๆนี่เบียดแซงเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในเก้าสิบนาทีแน่นอนครับจัดไปเน้นๆตัวเดียววันนี้ที่สิงห์พยองแอสตันวิลล่าครับ